สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า
สวัสดีครับ นี่แหละครับเฮาก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินของเฮา
ได้ กินพ่อใหญ่มื้อนี้
สมปลาสอยงี้เหรอครับนี่
อุ้ยกันนะ
เนี่ย
พี่น้อง
เฮ็ดเป็นโตเลยดินี่
ปุกนี้ก็สิ20 บาทคือเก่าแล้วเนาะพ่อใหญ่
ซ้ำเก่านั่นล่ะ
<laughs> ส้มปลาสอยเฮ็ดไว้แต่หลายมื้อแล้วพี่น้องเป็นพอดีเนาะพ่อใหญ่เนาะ
สอยงี้ผู้ใดก็ห้องโห่อยู่อยากได้อยากกินสมปลาสอย
เฮ้ยบ่แม่นตัวน้อยเดะพ่อใหญ่มีแต่ตัวใหญ่เนาะ
พูด
พุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งตัวปลาสอย เอ้ย คัน ฮอดก็คันแล้วไอ้ต้นว่าเอาไปทอดเถาะ ไอ้ต้นว่า
ต้นสิทอดอย่างเดียวเลย
มาเด้อต้นเอ้ยเบิดก่อนเด้อนี่
โอ้สองตัวนี่คือบอยหรอกนี่
ป๊าดพ่อใหญ่
พอได้ยามต่ำหน่อยได้ไหม
ป๊าด โอ้น้ำลายแตกนำพ่อใหญ่หมกก็สิเป็นตาแซ่บคักเนาะ
เออเสียบเบิดละ
สิเข้าตู้เย็นไว้ท่าอยู่ต้น สิฮอดอันยามไอ้โยมาบ่น้อพ่อใหญ่
เห็ดไหม
ฮะ
เห็ดไหมไปหาไหมตัวเนาะ
เอาแม่นบ่ หาบ่ได้เฮ็ดจั่งใด
บ้า
พี่น้อง ส้มปลาสอยเบิ่งโตปลาสอย ส้มปลาสอยโอ้พ่อใหญ่เพิ่นน่ะบักพริกดิบอันนี้อั่นหมกไข่ปลาจ้าพี่น้อง
เสียบเลยปะ
ตาแซ่บคัก
หาไหนก็ได้กินอันนั้นเนาะพี่น้องเอ้ย
เอาพ่อใหญ่ กัดใส่นั่นก็นะ พี่น้อง ปลา ส้มมีแต่ปลาสอยเลยแม่นบ่พ่อใหญ่
ปลาสอย
มีแต่ปลาสอยเลยพี่น้อง สามตัว
ใส่แนว ใส่ขวกจักบาทกัน
โอ
บาท้
แซ่บคักแซ่บ
ทำไมสำนึกว่าได้กินเด้อสมปลาสอยนี่ถ้าอยู่เชียนลำเปล่าเด้อก็เจ้าเช็ดมาขายให้กินนะ อันนี้บ่มันเชียนลำเปล่าละเชียนลำห้วย
เขียนลำห้วย พ่อใหญ่ แมงวันเราก็ซะมาหลายคักหลายแหน่แท้
เป็นของธรรมชาติ มาเด้อครับพี่น้อง
พ่อใหญ่ไปนะพ่อใหญ่
กินข้าวกินน้ำกันเด้อ นั่งกันมากินข้าวเด้อยัดเข้ามาเด้อเพื่อนเอ้ยโยโย่ มาเด้อมาเด้อเมื่อคืนนี่ฟ้ารู้มันเมื่อคืนหลอกเมื่อเช้านี่
ตี 3
เออสิไปไต่อึ้งอ่ะมันคือส่งเมียแท้มันว่าเจ็บเชียงไป อันไปนี่มาสนุกเต็งชิ้นเมื่อคืนเอาตกตรงไปสนุกว่า เอา จำเจ้าจะทำก่อนที่กิน สมปลาเฮาก็ได้ นี่คือสมปลาสอย ได้สีกินยังสิล่ะนี่ เนี่ย จำน้ำใส่พริกแดง
อืม ไปเปลี่ยนอันนี้เลยจ้ะ เอาแก้วมาให้ไกลจ้ะ
นี่มาแล้วตัวนี้ตัวเอ็ม
มาเด้อมาเด้อเบิดก่อนเด้อ
มาหอดยันทอดกินหมดอยู่หนอกไอ้
<laughs>
<laughs>
เฮ้ยแมงวันเฮาก็หลายคักแท้ เออเป็นไง
เพิ่นสิทอดกินแต่มื้อแรก
อืม ปาด สีขวกคือว่าไปไง
ต้องแต่ว่า5-6 ตัวได้กิโลหนึ่งเนาะ ว่าเขาสวยไหม ทุกมาทุกไว้ด้วย
อันนี้หมกไข่ปลาพี่น้อง ไป ได้หลายๆแล้วเราก็เอาทั้งไข่ทั้งขี้มันผสมกันเนาะพ่อใหญ่หมกแซ่บแซ่บ
ออกรสชาติแซ่บก็ หันหมกตะไคร้บ่แซ่บมันเลยเด้อ
อืม แม่มุ้ยก็เอาไป หมกหนึ่ง
บอกว่ามาล้อมปลาล้อมปลาขันไปล้อมตะหนูเป็นจะมาหมกไข่หนูมันบุ
<laughs>
<laughs> เอาแต่ผมมีโอกาสผมก็สิ ลงไปอีกอยู่เด้อครับเพราะว่า ผมก็ต้องการปลาแบบนี้ดีมาเฮ็ดปลาแดกกีฬา ว่าขันเฮาเสียงไว้บ่ดีเฮาขึ้นมานี่เฮาก็บ่ได้เฮ็ดปลาแดกคือบัดนี้คนเห็น เขาเจ้าก็ลัดซื้อเอาเบิดเด้บัดนี้
มันตัวใหญ่ผู้ใดก็อยากเนาะแม่
เนี่ย ว่า
อืม บ่กล้าสิกดอกจำเอานี่ล่ะ
ผมปลาตัวของเธอนี่ ถ้าผู้พี่ <coughs> ที่มือบ่ถึงนี่ กินบ่ได้เด้อาจสิเหม็นก็ได้เด้
อืม
แต่เราเรียนรู้มาแล้ว ว่า ผ่าน เอาตัวสดๆมาเฮ็ด แพ้แล้วล้างน้ำออกมันสะอาดตลอดโอ้ย ปลากิโลหนึ่งก็เอาเกลือใส่ กิโลหนึ่งคือกันเด้อ
อืมลืมซื้อเจียมาเหยียบปลามื้อนั้นตั้นนะ
บ่มีว่าเกลือสิเอียบปลาบัดนี้ปลาหลายๆ เฮาเฮ็ดเป็นนี่เฮาสิได้สีกินเด้อปลาสร้อย ส้ม คันผู้เฮ็ดบ่เป็นนี่สิได้จ้ำกินเพราะว่าเนื้อมันเละ
อืม
อันนี้ยังคือเก่านี่ โอ้ย เนื้อมันก็บ่เป็นฮะ ปลาขาวสอยบ้านเฮาตกมาปีนี้มันคือตัวใหญ่กันว่า มีตัวสำดำมีดนี่เว้ยเด้อตัวมั้ย
ตัวใหญ่ค่ะเนาะ
มัน มาเนี่ยไปเห็นปลา2 ชิ้นอยู่นี่วัน3 ชิ้นอยู่ดิ
บ่เคยได้เที่ยก็ได้เนาะพ่อใหญ่เนาะ
แม่น
ไปก็ไปกำ
มีปลากำมีปลานกเขา
อืม
แต่ไม่สมึงบ่ได้เด้อปลานกเขา ปลานกเขานี่ปลาสวยงามเจ็ดหน่อยๆดีที่แต่ว่าตัวใหญ่ดิ
อืม
เมื่อนกเขาจะว่าดิ
<laughs>
ปลานกเขาขัน
นกเขาใหญ่ ไม่อยู่ติปานนกเขาใช่ปะ
บ่มี บ่เห็นเตีย
พากันเมียพี่น้อง
ถ้าเฮาเลิกลงไปหลายกว่านี้นี่หังพ่อปลาหลายชนิดกว่านี้อีก
พากันเมียเอาปลาฮอดบ่เบิด
โอ้ยติดด่างผมเต็มอยู่นี่ มันก็ สมควรอยู่ดิ
เราต้องเอา
พาพี่พาน้องไปก็ได้อยู่ได้กินอยู่ดิ
แหที่ไปตึกเอาปลากระแยงบาดจะขึ้นตึกแล้วเอามาปลดอยู่บ้าน เพราะว่าปลากระแยงมันหลายหมู่บ้าน มันขึ้นเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่เนาะมันง่อม
มี
ปลามันง่อม
อาบ้านเฮามันแพร่หลายคักอยู่ดอก แต่ขนาดไรเอาด่างไปไรเอาซื้อก็ได้บักหลายเนาะ พุ่นน่ะเบ้ยสิมแล้วก็สวยจำกัน
เจ้าหนึ่งเพิ่นได้เรียกฝากเฮาไปพุ่น เสือหน้าให้อ้อยได้บ่ก็สิได้คือกันเบิดล่ะเนาะพ่อใหญ่
รอบเหมือนกันบ่
เอออันนั้นคือสิแม่นสองคนนึงจะได้บ่ เดี๋ยวไปพ่อยำๆๆนะ
บ่พลาด แล้วเฮามันจิ้มใหญ่ครับพูด
ปลาจนเหงา <laughs>
<laughs>
บ่ได้ตึกแหเด้พี่น้องพากันงุมมือเปล่าเลยพากันมันหลาย มื้อหนึ่งฮอดบ่ตัดไม้ช่วยกันเห็นปลาหลายงุมเอาปลาอย่างเดียว
จับบ่เลยเนาะ ห่อเข้าไปอยู่แตะว่างบ่ได้กิน บ่ได้งมไปกินข้าวพุ่นน่ะบ่ได้จับปลาน้ำหมูบัดนี้
ย้านบ่ได้จับปลานำหมู่ บ่พากันเมื่อยมาฮอดบ้านแล้วเมื่อยบ่พากันกินฮอดข้าวนอนไผนอนมัน
นี่แหละชีวิตของ คนทำการทำงานเนาะ ก็เลยผัวเมียเขาเจ้าก็โทรศัพท์มาหากันได้อยู่ มื้อใดมัน ว่างมันไปได้เฮาก็ไป มื้อใดทำงานบ่ได้บ่เที่ยฟ้าฝนตกจังไม้จังมือมันก็อยู่กับไฟกับฟืนเนาะ เพิ่นก็เลยว่าไปหาอยู่หากินด้วยกันเหมือนพาไปหากินแลง
ไปคราวเดียวเนาะพอ2 ชั่วโมงบ่
<laughs>
เอาส่ำนั้นล่ะพ่อใหญ่มันจั่งบ่เมื่อยเฮ็ดคือวาน บ่ไหว
เอามันจังสมศักดิ์ศรีคนหลายตัวเนาะ ต้องเฮ็ดจังซั่นตัว
บ่แม่นหยังเดะ เอามา ฮอดบ้านแล้วมาคั่วสิว่าสิแล้วอีกแหม เอามาหลายๆมันคั่วโดนแล้ว
ก็ยามมันได้
แม่นอยู่คันฝนตกแล้วแต่ว่าสิเป็นจั่งใด
ยามบ่ได้หาสิปิ้งสิหมกก็บ่ได้เดิ ยามใดเฮาก็เอา
อันเมื่อวานหาปลาใส่อั่น บุญข้าวประดับดิน บัดนี้สิได้หาปลาใส่บุญข้าวสากเด้อพ่อใหญ่บัด ต้องหาไว้แต่เนิ่นคันฮอดบุญข้าวสากแล้วหาปลาใส่บุญบ่ได้เด้
เปิด ก็ถ้วยสามตัวนี้มันได้หลายกระดกกระเดด เนี่ยสิกินไหม สามตัวนี่ก็20 บาทได้เก่าเลย
<laughs> พอมาเด้อพี่น้องผู้อยู่ฟินแลนด์ไอ้อำนวย กับอัน ไอ้อวยจ้า อวน
ก็มา
บ่อนอวยเนาะอวน
พร้อมทีมงานของ
อยู่ทางเสิงสาง
หมอหยัดเราเด้อทีมงานลูกหลานเราสุขุทุกคน มายามใดนี่แตกแซวๆอยู่มวนคือหยังนี้อันนั้นก็ได้ นะโอ้ เขาเบิดเราเศร้ากินนั่นล่ะ
ถึงแม่ดา แม่ดาแม่พร อรไทย เบญจมาศ ป๊าด
พระเจ้าบ่ค่อยได้ปลาดู แต่ไปหากินแลงได้ปลาคอ ไปหากินเช้าได้ปลาดู
เอ้า
บ่ให้เลย
เหลือปลาโดยเพิ่นบ่ว่าน
ให้
เพิ่นก็ได้กินแล้วบัดนี้
หลายคนก็เจ้าว่าไปต้มเลยบ่นะ
ต้มยังไง
ต้มกินเลย
อืม
มันก็แม่นต้องโดนนะปาน ทำปลามือนี่ก็หลายเนาะจักต้มจักปิ้งจักทอดอย่างนั้นเพิ่นถึงว่าเพิ่นอิ่มปลาแล้วบ่เคยพ้อปลาหลายปานนี้เที่ยวบ่ว่า
ปลาเอียงปลาตะเพียนพี่น้องโอ้ยมีแต่ตัวใหญ่เนาะพ่อใหญ่ตัวละโลเนาะ
นั่นล่ะ
ตัวละโล ตัวละ7ขีด8ขีด
เดี๋ยวเพี้ยนนี่มันอยู่น้ำ เสียใหม่ดีเด้ น้ำปลายไผ่ แต่ว่าก็ได้แผลมาทุกคนนั่นล่ะ
จะพาไปเอาหม้องน้ำเด้อพ่อใหญ่บ้านเด้อตนเพิ่น เฮาย่างในน้ำเนาะ
มันมีหม่องเดียว ถ้าบ่ก็บ่ได้
อืม
ถ้าเฮาบ่เอามันเข้าหันหมดมื้อนี้
อืม
เลยตัดสินใจเล่นเลย มื้อนี้ มื้อใดผมว่างหรือว่าผมรอมึงฟ้ามึงฝนเหลือเกิน ผมจะไปต้อมซุ่มอยู่ โอ้ยฟันได้ซุ่มบักดีบักคักบักแน่เนาะ
โอ้ยมันมีแต่น้ำอภัยปานนี้อย่าไปเฮ็ดเอาเด้อ
บ่เป็นหยังได้คือก็เพราะว่าเฮาบ่ได้นั่นดิบัด ได้โจมออกอย่างเดียวดิบัด บ่ได้ฟันนี่บัด อาด พาเพิ่นไป หาอยู่หากินกัน ถือว่าหมันเลยเด้อกับบ้านหมกไข่ปลาไหนสิกินหมดพุ่น
<laughs> เอาไว้แต่กินหลายมื้อแล้วพ่อใหญ่
โอ้ หาแม่อำนี่เด้อ ละ แต่ละคนกำปลาบ่ได้ปั๊มบ่ได้กำตัวเดียวดิ ใส่กันบ่ได้ใส่กันเอาถุงมาให้กันบ่ได้
เอาไผเอามันเลยเด้อ
มาไผมันไผเนี่ยผมเอาเลี้ยเข้าไปเลี้ยสินค้าเฮา ห้องเนี้ยนั่นบ่มันเต็มหมดเลย
เต็ม
เป้า
ใส่ถุงปุ๋ยเทินกันไปอีก
หน้าพวกเราเฮ็ดนำกันดีๆนี่แล้วว่า เมื่อวานบ่ต่ำกว่า100กว่าโลเด้
โอ้ยบ่ถึงดอกพ่อใหญ่
แล้วว่า3ถุงปุ๋ยมื้อนี้ ถึงนี่ เราว่าเราคาดว่าถึงเลยล่ะ เพราะว่าจุดนั้นมันอยู่กับคักเลยจักเลยว่า ปลาดูก็ฉลาด มันจะมีสางมัน
มันเข้าสาย มันเข้าป้องได้
ป้องกับไผ่ดิ
เอาบ่ปิดติ
ปิดมันก็ปิดแต่มันก็ไผ่มันก็เป็นป้องของมันอยู่แล้วมันเฟี้ยน่ะ ปลาโลปลานิลปลาตะเพียนเขาได้สั่ง
โอ้แต่เสียดาย
ตัวเดียวทั้งทั้ง เป็นย้ำน้ำไหลเพิ่นออก เนี่ย
เป็นแต่ได้ปลานิลหลายอยู่ในตัวเดียวว่าน
มันเข้าสางวันนี้มันสิมักอยู่ ในสางในหยังเด้ ถึงมันย่านปลาโดเงินปลาโดกินเหมือนระบบ โอ้ จากไปสมสวยไหม
อืม หน้าแดงอย่าไว้เนาะเป็นไงเนาะ
นี่แหละก็น่าจะต้องมันเป็นสิ
อืม ถึงเราได้ใส่น้ำมวกนำ ได้แซ่บนัว เออ
อ๋อสมปสวยไหม
อืมแซ่บคักแซ่บแหน่พ่อ แม่หมวยได้กินไปน้ออั่น หมกไข่ปลาเนี่ย โอ้อันนี้ไข่ปลานั่นยังไงเห็นบ่
หมกสุกพูด
อันนี้มันปลา ไข่ปลากา
คุณหมกสุกพูด มันได้แขน
อืมถูกหยังเนาะบานขม ขี้ปลาหยังบ่บัด
หมกก็ยังหูลวกไข่ น้องลวกไข่อันยางกอกนั่น
บ่กล้ากินนะ
โอ้ยนี่มันแขนนั่นบ่นี่ รุ่นหมกใส่กันเนี่ยให้ผู้นึงมกแขนผู้นึงมก เป็นยางกอกด้านได้สิเบิดก้อนกัน
อืม เอาไปเนี่ยสิจะคำหนึ่ง
ออกมาไข่แดงๆนี่แม่นโลด
อืม
โอ
มัน้ก็บ่เป็นตากินเนาะผู้บ่มักนั่นเนาะ
ยเพีย
<chuckles> แต่หัวขอลอยอยู่
มันตัวนี้เนาะ กินเมื่อพอสองตัวนี่เนาะ
สิบ่ 5ตัว6ตัวโลจะเป็นไง
หาตัว โลกว่าพุ่นน่ะ
อืมปลาสร้อยจั่งใดมาอุบาทว์กับปลาโลด เอาพ่อใหญ่บัด อิ่มแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้
ก็ฟังแต่ว่ากำจนเหลียมือเนาะ กำแห้งก็ยังไข่แตกกำคอยหลุดมือซ้ำ
บาดนี้หมู่เพิ่นไปนำเพิ่นบ่รู้จักว่าปลาสร้อยเป็นจั่งใดมันเป็นจั่งใด
บ่จัก มันมีปลาสอยปลากุม ปลากุมก็เจ็ดทีแต่ว่าคล้ายๆคือปลาสอย ปลาย้อนก็ตั้งหาก ปลาแปลกก็ตั้งหาก แต่ปลาน้อยบ่ได้เอาจักคนเลยเด้อ ถ้ามันเอาเหียพื้นนั่นงุ้มติ คือจะได้หัวมือหนีไปถูกผู้คนเลยว่ามอบไปอยู่ตรงนี้ เมื่อนี้มาปลดสอยกันหรือมันมอบไปอยู่ เอาครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ จีละ เพิ่นเฮามีหม่องหาอยู่ให้กินกับพาพี่พ่อน้องไปนานๆที่เพิ่นจังได้อยู่ได้ไปนำเฮาดอก หาอยู่หากิน เกิดกันตัว ผมก็เคยไป ทำงานต่างถิ่นต่างแดนหม่องใดเพิ่นพาไปเฮาก็จังไป แต่สำหรับมื้อนี้ผมก็สิขอขอบคุณเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อครับ เฮาเสร็จหยังทำหยังก็ จังคอยติดตามอีกตอนนึงเด้อครับสำหรับคลิปนี้ผมก็สิกล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ